ถ้าผ้ามาเป็นอย่างนี้นะของเราป่อไม่ใช่กล่องกลงอ่องเราจะเป็นกล่องจีนกล่องจีนอะกล่องนี้แหละอ่ากล่องนี้ใช่ไหมอ,อ,อันนี้เข,กขากดกดคืนมาครับพี่เหรออใช่ง้พอไปใช้ได้เราจะส่งเราจะส่งให้เจ้าขอกดูบะส่งดิ S <S เขาบอกมันใช้ไม่ได้อ่ะต้องเอาทปถ้ามันใช้ไม่ได้คะแนนดีอันมากเลยถ้าแตกก็คือของร้านเราอันดีจริงแต่ก็บอกไปรวยเหี้ยปลาคักไงดูนี่เน,นี่ยมาปักไปอย่างเงี้ย อ oh. จะรอดไหมฮะแล้วมูลเล่ใหมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะามันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนี้แหละอ oh. แล้วขามันเป็นอย่างนี้แล้วจะจะช่วยไงวะเนี้ยว่ามันขามันยังใช้ได้อยู่อ่ะโทษทีก็เทง,ง่ายๆเหมือนเดิม ในที่บอกว่ามันสึกหรือว่าอะไรสักอย่างวะคนเดียวกันมั้งถ้าสึกอะเปลี่ยนให้อยู่แล้วข้าวคัดเอาใช้ได้อ่ะกลับมาบวกบวกมาไม่คิดกระแสแต่ไฟไม่ติดต่อมาดูลองดูหลอดไฟแต่ปลั๊กมันเป็นสภาพนี้ทำไมเนี่ยไม่ติด ้อไฟไม่ติดแต่ชาร์จอ่ะต้องเอาเสียอ,อีกลูกหนึ่งเอาลูกนี้มามาต่อดิเดี๋ยวเขาหาว่าแบตหมดอะไรทำให้ไฟไม่ติดป่ะอะไรตอนนี้จะหให้เขาดูว่ามันชาร์จ ก็หวานแรงไม่เหมือนเก่าแล้ววะก่อนมันยิงได้สบายน,นะแต่ไดมันมีกลิ่นผักขยะเปียกเลยไม่ได้กินอ่ะโอ้หของนี้ดีโดนน้ำมันไปทีนิงร้อยเลยจะเปลี่ยนเป็นกระเป๋าอื ส <24. S 2> องจุดสี่ะามันชาร์จอะสิบสี่กว่าแต่ว่าไอตัวสวา่านเราไม่แรงไม่มีนะอะให้ดูอีกทีออตอนมันดึงหลอดโหลดอะมันชาร์จแล้วนะสิบสี่กว่า ไม่ต่อปากนี้มันไม่ชาร์จนะใส่เข้าไปสายบังพอดีเลยเออก็นั่นแหละถ้าชาร์จแล้วแหละคือมันชาร์จแล้วแหละบังพอดีก็ชาร์จโอเคก็ถ้าต่อถูกอะ่ะมันชาร์จอยู่แตแ่แค่ว่าคัดเอามันเสียไปแล้วค,คัดเอามันเสียไป,ไปแล้วในในที่นี้คือลูกค้า ไปต่อแบบไหนมาเราไม่ดูนะอ่ะให้จะถ่ายให้อีกทีหนึ่งเอาที่ด,ดีก็คือมันต้องวัดนะม่ต้องมชต้องมิเตอร์ออวัดหรอกทางใดต่อบอก่ะทางใดเอาที่ดีก็เป็นอย่างนี้ปิดเลยเนี่ยแค่ง่ายๆปานปุ๊บก็ดับ จะเสียงนันนี่ก็คือกินแรงเหมือนกันกินแรงเท่ากันชาร์จเหมือนกันเพียงแค่คัดเอามันเสียเฉยๆอันนี้โอเคตามนี้